โอ้ย หลานแม่ใหญ่เต็มหั่นเด้ นั่น ว่าเออโลด ฮะ เออ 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 แม่น ลูกพ่อผู้หั่นแหล้ว ฮู้แล้วบ่บาดนี่ นั่น เอื้อยน้องกันมันยังสิมาจัดกันเต็มอยู่ <laughs> สบายดีพี่น้อง สบายดี ไผๆ ก็เป็นอ้ายเฮานี่แหละ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อน ก็แม่นนั่นแหละ แล้วก็มาซื้อไม้พี่น้องเอ้ย มาซื้อไม้สร้างไฟ สิไปเฮ็ดตะหลึงให้สาวไลเพิ่นเนาะ มากับบ่าวนนท์ ฮะ มันโคตรบ่ เฮ็ดเตียงบ่ได้บ่ เฮ็ดเตียงแล้วสิไปเฮ็ดตั่งนั่งนี่แหละ เฮ็ดตั่งนั่งซื่อๆ นะเดี๋ยวนี้ มาตัดไม้ ลุงเด้อนนท์เด้อ เอิ้นเพิ่นลุง เออ ซั่นบ่ จักแหละเนาะ เฮาก็ กะของว่าเบิดบ้านใหม่ มีแต่พี่น้องแม่ใหญ่เบิด <laughs> เออ โอ้ นี่เด้ลูกชายเราก็ดี นี่ เอา โอ้ อะไรมันจั่งดึงลงยาก เนี่ย ตากล้องเขาเนี่ยคือบอกว่า
วันนะ
จักนาทีละเลย
ได้ ฮะ สาม ได้จักลำนะ
สาม อ๋อ เพิ่นไปเป่า ไปปัวอยู่บ้านนี่เหรอวะ แถวบ้านไหน ดอนแยงนี่บ่ บึกดงบึกทมบ่ หรือไง เพิ่นลัดมานี่บ่ เดี๋ยวเพิ่นออกพุ้นนะ
ไปยังไปเรียก
แล้วต้องเข้าตัว
นี้ นั่นแหละเดี๋ยวนี้
โอ้โธ่ โอ้
มันยาก มันง่ายนะ มันไม่ออก
มาซื้อมาซื้อนำลุงเขา ลุงเจ้าของ ฮะ ใช่บ่ แม่นบ่เฮ้ยนนท์
ฮะ
ลุงเจ้าของ ลุงกับลุงแบบรู้จักกันได้ตลอด เขาบ่ได้อยู่ในบ้าน รู้จักเรา
แล้วชื่อไปจ้ะ หึ ใช่ เราชื่ออะไร
ยังเหรอ
ว่าลาว
บ่ลุง ลุง โทรเจ้าซื่อได้ก็เฮาลืม กี้ เออ ดูเฮาก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้านเนาะ เฮาบ่ได้ค่อยอยู่บ้าน อ๋อ เฮาบ่ได้ค่อยอยู่บ้าน ไปแต่เฮา ฮะ แนวใด
ฮะ
เนาะ
ฮะ
เคยแล้วก็มีบ่ เคยไทยเนาะ
เออ มันก็ฮู้
แต่คนอื่นน่ะ เฮ้ย คนอื่นก็สิบ่ฮู้คือกัน พวกบ่ค่อยได้อยู่ พวกน้อยๆ เนี่ยนะ
เออ บ่ทันบ่ได้เนาะ ไทยก็เป็นเป๊ะแล้ว ไทยแล้วไทย คนละไทย ไทยคือกันแหละ
ไทยคือกัน บางคนไปถาม ไทยว่าไทยไส คนก็ยังเข้าใจว่าไทยนั่นแหละ
กันเลยเขาเจ้านาง โอ้ นางเขาขอ เขาอยู่เป็นเด้
เจ้ากัน บ่าวนนท์ บ่าวสีหานนท์มาลากซ่อยพี่น้องเอ้ย มาแบกซ่อยลากซ่อย 25 20 45 ให้เพิ่น 50,000 ทั้งเบิดแนวซื้อ 50,000 เนาะ ให้เพิ่น 50,000 พ่อเฒ่า ว่าไปมาเป็นพ่อเฒ่า มีศักดิ์เป็นพ่อเฒ่า <coughs> เป็นพี่น้อง ลำละ 20 บาทได้ไม้สร้างไผ่นี่ ฟองลงเฮ้ย เมื่อยอยู่ หิวข้าวแล้ว ยังอยู่ติ ไม้อันนี้เฮาสิได้บั้งเอา นี่บั้นเอาไม้อันนี้ ไปบ้านนี่เอาขึ้นรถเด้ มันยิดพอดีกับเพื่อนรถ ถ้าสิไปเอาเมือไปลำนี่บ่ได้ ได้สิไปเอาโตนั่งออกบ่ได้ เฮาต้องได้นั่งโตนั่งนะ
บั้นอันนี้บ่พอดีเลย
ใช่
พอดี
มันยาวโพด มันสิตก ต้องบั้นเอาอีก บั้นเอาอีกครึ่งหนึ่ง ฮะ โตลองขึ้นเบิ่งเฮ้ย มันยาวส่ำใด แต่ว่าเฮาแล่นออกไปนี่มันหลุดออกรถได้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเรียบร้อยเนาะ นี่แหละที่ไปซื้อมานะ 50,000 พอดี เฮาไปซื้อ 50,000 กีบก็ประมาณ 100 กว่าบาทนี่แหละเนาะ เพิ่นคิดไล่ก็ตกไม้ละ ลำละ 20 ไม้บ้านนี่ลำละ 10 เพิ่นว่าเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ให้หมอน่ะถ่ายให้ หมอนนท์ถ่ายให้ก็บ่ได้เว้าได้หยัง มีแต่ถ่ายอย่างเดียว หมอน่ะก็ดี ให้มาเป็นตากล้องให้เนาะ เฮาเป็นผู้ตัดไม้ดึงไม้เด้ เลยบ่ได้เว้าได้พากย์เนาะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เก็บภาพไว้ส่ำนี้แหละ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สิมาเฮ็ดตะหลึงให้สาวไลเพิ่นอยู่กำหั่นแหละเนาะ มาเฮ็ดเตียงเฮ็ดตะหลึงว่าซั่นซะ ไปแล้ว สำบายดี สำบายดีพี่น้อง